สวัสดีครับทุกทุกท่านที่มารับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะพามาชม บอนหูช้างด่างเหลืองนะครับผม อันนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเราแกะหน่อออกไปแล้วประมาณกี่เดือน หรือกี่วันนะครับผมถึงจะ มีหน่อแล้วก็งอกขึ้นมาสามารถแยกได้อีกนะครับผมอันนี้คือหน่อใหม่ของเขานะครับ นี่ครับผม อันนี้ผ่านมา สองเดือนพอดีเป๊ะเลยครับผมตอนนั้นที่ผมแกะไว้ก็เดือนเมษา ประมาณวันที่ยี่สิบนะครับผม แล้วพอเดือนมิถุนายนนะครับผม ปรากฏว่า ก็งอกเจริญเติบโตได้ถึงเวลาแกะนะครับผมทุกท่านแกะแยกออกจากต้นแม่นะครับผม นะครับจะได้เพิ่มเติมมาอีกสามหน่อนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ นี่ครับอีกหน่อนึงค่อนข้างที่จะด่างสวยมากๆครับผม นี่ครับผม นี่แต่ว่าอีกหน่อนึงนั้นอีกฝั่งนึงครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมอีกหน่อนี้รู้สึกว่าจะใบเขียวนะครับผมทุกท่าน แต่ว่าก็มีด่างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับ รอรุ้นยอดใหม่นี่ครับผมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผมจะแกะออกพร้อมกันเลยครับผมทุกท่าน ไปดูกันเลยครับ นี่ครับก่อนที่เราจะแยกผมจะพามาดูวัสดุ ที่ผมทำการ ปลูกไว้ตอนนั้นนะครับผมทุกท่านปรากฏว่ารากก็เดินดีนะครับผมทุกท่านก็รองก้นด้วยถ่านนะครับผมทุกท่าน นี่ครับผม อันนี้คือ จะให้ดูการเดินของรากเขาดีมากๆครับผม นี่กะบ่ค่อยได้รดน้ำ ให้แบบ ไอ ชุ่มมากเท่าไหร่ครับผมกลัวรากเน่านะครับผม ผมแต่ว่าวันนี้ผมจะทำการรื้อแบบแห้งนะครับผมทุกท่าน ซึ่งวันนั้นที่ผม ทำการแยกออกครับผมก็ทำการแบบรื้อเปียกนะครับผมทุกท่าน แต่ว่าวันนี้จะทำ ขั้นตอนรื้อแห้งให้ทุกท่านนั้นได้รับชมไปว่าวิธีนี้ก็ได้ผลเหมือนกันนะครับผมไปชมกันเลยครับ นี่ครับผมยังให้ความสำคัญ กับ การปรุงดินเสมอนะครับผมทุกท่านอันนี้จะมี เฟอร์ไลท์ครับผมทุกท่านเฟอร์ไลท์ก็ค่อนข้างที่จะ นี่ครับ หนาพอสมควรครับผมในการใส่ไว้นะครับผมนี่ผมก็จะ รื้อออกเลยครับผมทุกท่านรื้อแบบแห้งๆครับผมเพื่อให้ทุกท่านนั้น ได้เห็นวิธีการรื้อแบบนี้ครับผมทุกท่าน จะค่อยๆรื้อไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ค่อยๆ ให้ทุกท่านได้ชมไปโอ้ทุกท่าน นี่ครับ จะมีหน่อใหม่มารองรับนี่ครับผม หน่อใหม่เข้ามากำลังจะ แทงขึ้นมานะครับผมทุกท่านนี่ครับ นี่ครับทุกท่าน แค่สองเดือนกว่าก็จะเห็นว่ามี แค่สองเดือนกว่าก็จะเห็นว่ามีไข่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมทุกท่านนี่ครับผม แล้วก็ หน่องอกขึ้นอีกหลายหน่อนะทุกท่าน นี่ครับผม จะให้ดู จะให้ดูถึงรายละเอียดนะครับผมทุกท่านนี่ ตรงนี้นะครับผม อันนี้เพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับผมก็จะมาให้ดูกันนะครับผมว่า นี่ครับ เขาเพิ่มเติมมาอีกกี่หน่อนะครับผมนี่ ที่ยัง เห็นแทงขึ้นมานะครับผมทุกท่าน แล้วก็จะแยกออกสามหน่อครับวันนี้แล้วก็จะมี อีก สามถึงสี่ หน่อที่รออยู่ครับผมตอนนี้ นี่ครับ สามถึงสี่ หน่อรออยู่ตอนนี้นะครับผมนี่ให้ดูชัดๆนะครับผม นี่จะเป็นหน่อที่ อีกเดือนสองเดือนข้างหน้าเราก็จะได้หน่อเพิ่มอีกไปอีกครับผมทุกท่านเนาะ ข้อดีของการรื้อแห้งก็คือจะบเลอะเทอะวัสดุเราก็จะยังอยู่คงที่นะครับผมแต่ว่าข้อเสียของเขาคือจะลากขาดนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกเอาวิธีไหนก็ได้ครับผมในการรื้อนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ ทำให้ดูเผื่อใครสนใจ วิธีการรื้อแบบแห้งนะครับผมทุกท่านก็จะค่อยๆรื้อแบบระมัดระวังนะครับผมทุกท่าน ไปไปกันต่อเลยครับ นี่ครับไข่ของไข่ยังใบขาวอยู่ครับผมทุกท่านถ้าเรา ยังไม่รีบร้อนเราก็อย่าเพิ่งรื้อออกมานะครับผมทุกท่านนี่ตรงนี้นะครับผม เราเก็บไว้ฝากแม่เขาไว้ก่อนก็ได้นะครับผม ถ้าเขาไม่หักผมก็จะไม่ออกมานะครับผมทุกท่าน นี่ครับ ข้างล่างก็จะมีอีกข้างล่าง นะครับข้างล่างก็จะเห็นอีก นี่ครับกำลังงอกไหลออกมานะครับผมทุกท่าน เดี๋ยว ทำการรื้อแบบระมัดระวังครับผมเนาะ ข้างในนั้นจะมีประมาณ นี่ครับไข่ประมาณสอง สองใบกับอีกหนึ่งไหลนะครับผมทุกท่าน นี่ครับหนึ่งไหลข้างในนะครับผมทุกท่าน ครับคือบริเวณ ไข่ของเขางอกขึ้นมานะครับผมนี่ไหล แต่ว่าไหลนั้นงอกขึ้นมาจากต้นที่เป็นหน่ออยู่นะครับผมทุกท่านอันนี้ต้องแยกออกไป นี่ครับข้อดีของการที่เราเลี้ยงไม้หน่อหรือว่าซื้อ ต้นหน่อนะครับผมก็จะมีไหลนี่ครับผมเห็นไหมครับ ไหลตรงนี้จะเป็นต้นที่แยกออกมาจากต้นนี้นะครับผมทุกท่าน นี่นี่เป็นต้น แยกออกมาจากต้นหน่อนะครับผม นี่เรามาทำการแยกออกมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูรายละเอียดอีกครั้งนะครับผมทุกท่าน วิธีการแยกหน่อนั้นต้องระวังนิดนึงนะครับผมทุกท่านแค่ เรา เผลอแป๊บเดียวหน่อเขาจะหน่อที่อ่อนๆแบบนี้ครับผมบริเวณรอบข้างหรือว่าไข่ ไหลเข้านะครับผมเขาจะหักนะครับผมทุกท่านเราแทงเข้าไป บริเวณตรงที่ เหลี่ยมงัดนิดนึงครับผมแล้วเราก็บี้ออกมาเลยครับผม แล้วเราก็ทำการเด็ดออกมาเลยครับผมทุกท่าน นี่ครับผมแบบนี้ก็ได้ครับผมเนาะแบบ เทคนิคแบบง่ายๆนะครับผมทุกท่านนี่พยายามติดรากให้เยอะที่สุดนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ พอเราเอามีด แงะออกมาดังแก๊กทีนึงแล้วครับผมเราก็ค่อยๆดึง ต้นออกมาแล้วครับผมทุกท่านนี่ จะให้ดูนะครับผม นี่คือเทคนิคการ แยกหน่อนะครับผม นี่โอ้ตัวนี้ นี่ครับจะได้ตาเขี้ยวเยอะมากครับผมทุกท่าน นี่อู้พร้อมไข่ติดออกมาเลยครับผม ไข่นั้นเกิดจาก ต้นนี้ครับผมทุกท่าน เดี๋ยวผมขอวางต้นแม่ไว้ก่อน นี่ครับ ไข่นั้นเขาเกิดจาก ที่เป็น หน่อเขานะครับผมทุกท่านนี่เห็นไหมครับผม นี่ นี่ไหลเยอะเลยครับผมทุกท่านนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ อยากให้ทุกท่านนั้นได้ซื้อตาโหน่ไว้นะครับผมทุกท่าน นี่ตาโหน่จะดีอย่างหนึ่งคือ บางทีไข่ก็ นี่ครับเราจะแถมไปให้ลูกค้าเลยหรือว่าเราจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์เองก็ได้นะครับผมสำหรับต้นนี้ก็ มีเขี้ยวหรือว่ามีตาหน่อเยอะมากเลยครับผมทุกท่าน นะครับด่างค่อนข้างที่จะสวยดีมากๆครับผม นี่ครับผม แต่ว่าผมจะขอเด็ดออก ใบหนึ่งครับผมใบหนึ่งก็จะ ฝากต้นแม่ไว้เลยครับผมเนาะเพราะว่าใบนี้ก็ นี่ครับลองเสี่ยงดูนะครับผมเผื่อเขา งอกขึ้นมาเขาก็จะเป็นต้นที่สมบูรณ์พอสมควรเพราะว่า นี่ครับใบเขาเริ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับ จะให้ดูเลยครับผม นี่ครับ ส่วนตาโน ส่วนตาโนที่ติดอยู่จากกับต้นแม่ก็ ปล่อยให้แม่เขาเลี้ยงไว้นะครับผมทุกท่าน นี่คอย ติดตามเบิ่งเดี๋ยวผมก็จะทาปูนแดงไว้ครับผมสำหรับวัสดุการปลูกอะ ลองย้อนไปดูในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะมีพวกเฟอร์ไลท์หินภูเขาไฟแล้วก็ ทรายครับผมแล้วก็เป็น เวลาลงก้นกระถางก็เอาไอ้นี่ก็ได้ครับผมทุกท่านเอาถ่านก็ได้นะครับผมทุกท่าน เดี๋ยวผมจะทำการทาปูนแดงไว้ครับผมทุกท่านนี่แยกออกมา นี่ครับแต่ละต้นแต่ละหน่อเห็นไหมครับผม ต้นนี้ติดเนื้อค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนี่ มีไข่ติด นี่แล้วก็มีไหลนะครับผมทุกท่าน นี่ครับตาโหนนั้นคุ้มมากๆนะครับผมทุกท่าน นี่ ตาโหนนะค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผม นี่ได้สามโหนเลยครับผมเดี๋ยวผมทำทำการทาปูนแดงนะครับผม นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมีคลิปใดๆน่าสนใจครับผมเนาะผมก็จะ มาให้รับชมเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ